ถนนสวย ถนนสวยค่ะ
มายังเอาพาเขามาแล้วกัน
เรียริงเรราย โอ้ยเด็กแว้น เจอเด็กแว้นแต่สอน
มาแล้วกัน
เสียงริดริงเรรายได้ยินไหมคะ ฟ้ามืดฟ้ามืดริดริงเรราย ริมฟุตบาท ถนนวงแหวนรอบในของมุกดาหารนะคะ มาเดินออกกำลังกายข้างริมฟุตบาทนะ สวยมาก เจอเด็กแว้นหนึ่งคน เจอเด็กแว้นหนึ่งคน สวยค่ะ สวยค่ะ เธอเธอ อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมากเลย หมดหรือยัง boomdnax หมดหรือยัง ชงไว้ หมดหรือยังคะ บูมดี ชะลอวัย ใครยังไม่อยากแก่ เอา <laughs> เด็กแว้น <laughs> เป็นไร ดูถนนหน่อยเออ เข้ามาหน่อย <laughs> เด็กแว้น สวยมากค่ะ เสียงจักจั่นริดริงเรไร